ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคือดาวโจนส์นะครับประจำวันพุธที่สิบสองนะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์นี่ย้ำเลยนะครับพูดถึงเนี่ย ผมจำได้นะผมพูดหกหนึ่งหกหกนี่สามรอบอะ <laughs> เนาะแต่ผมเข้าใจว่าในบางครั้งผมบอกตัวแปรอยู่สองตัวแปรท้ายหนึ่งท้ายหกใช่ไหมครับ ท้ายหนึ่งท้ายหกและเมื่อคืนน่ะแต่พูดเมื่อคืนพูดถึงถ้าเอา หกหนึ่งหกหกนะจะไม่แตกสามตัวมันก็เป็นการ balance กันหน่อยเจาะหนึ่งหกกับแตกสามตัว นะครับแต่สำหรับโบบางคนเล่นทุกทุกช็อตก็รวยไปนะครับเนาะพิจารณาดูดีก่อนตามครับค่ำคืนนี้ดาวโจนส์เอาตัวเปิดไปก่อนครับ หกสี่ศูนย์ ลบ เจ็ดหกครับ นะครับถ้าใครสังเกตอันนี้ง่ายๆเลย พื้นฐานกลุ่มเลขคู่นะครับขาดสองกับแปด เนาะขาดสองกับแปด ส่วนตัวผมถ้าลบถ้าลบผมมองอยู่สองตัวแปรถ้าลบนะครับถ้าลบผมมองท้ายสี่ท้ายสองกับท้ายแปดท้ายแปดถ้ากรณีลบนะครับถ้ากรณีลบ แต่เดี๋ยวผมดูกันเรามาดูกันว่าตอนนี้ดาวโจนส์เป็นยังไง ร้อยกว่าจุดไม่รู้จะลงลบหรือบวกก็ไม่ทราบได้ผมคืนนี้ผมจับลบนะครับผมจับลบและผมมองดูถ้าไปบวก ถ้าไปบวกก็ยังเป็นท้ายสี่ผมยึดท้ายสี่เป็นผมยึดสี่เป็นหลักแล้วกันนะผมยึด ดาวโจนส์คืนนี้ชอบสี่นะครับชอบสี่ ไอ้คู่ที่จับ จะเป็นการจับเน้นลบนะครับถ้าขึ้นบวกส่วนมากมันจะไม่มาทั้งคู่อยู่แล้วอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่ดูผมไม่ดูตารางหมดทั้งหมดนะ อย่างคร่าวๆแล้วครับวันนี้เจาะก่อนครับเน้นสี่ครับตัวเดียวใครรูดชอบสี่จัดสี่เอ้ยถ้าใครรูดเน้นสี่นะครับเน้นสี่เนาะถ้าท่านไม่ชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน สามสี่ แปดสอง อันนี้คือกรณีปิดลบนะครับ ท่านก็เจาะไปก่อนเลยเจาะชุดนี้ที่ผมเจาะไปบอกแล้วกัน สี่แปด หกแปด แล้วก็ แปดสี่ สามสอง นะครับ ดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะตอนนี้มีอยู่แค่ห้าหางนะเดี๋ยวผมดูอีกคู่นึงก่อน มันเปิด เมื่อคืน เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เบิ้ลใช่ไหม หก หกสี่อ๋อ หกสี่หายโอเคหกสี่ หกสี่ไม่รู้คู่กับอะไรนะ หกสี่ไปจับคู่เองแล้วกันหกสี่ไม่รู้คู่กับอะไรหกสี่แปดสี่เนี่ยแป๊บนึง หกสี่แป๊บนึงนะครับ หกสี่คู่กับอะไรวะหกสี่ห้าสอง สี่หกเจ็ดศูนย์อ๋อ หกสี่ห้าสองนะครับหกสี่ห้าสองถ้าไปบวก หกสี่สี่แปด น่าจะลงลบนะ น่าจะลงลบน่าจะอยู่ไม่ใช่หมายไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าน่าจะลงลบน่าจะอยู่ลบนะครับผมก็ว่าผมประมาณนี้ครับประมาณนี้ลองพิจารณาดูนะครับอีกคู่ที่ชอบ เล่นตัวเปิดนะครับ อันนี้ติดไปหน่อยๆนะศูนย์สี่ หนึ่งสอง นะครับชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับร้อย ร้อยใส่ห้าครับ เนาะ ร้อยใส่ห้าถ้าคุณลู่สี่ คุณก็มาเจาะชุดแปดก็จะมี มีอะไรวะแปดสองหกแปด สามสอง หนึ่งสองมีสี่หาง ทั้งหมดที่จับคู่ผมจับคู่เผื่อไว้นะครับจับคู่เผื่อไว้ ถ้ายึดหลักก็ยึดหลักสี่ไปก่อนแล้วกันก็เป็นศูนย์สี่หนึ่งสองแล้วแต่ท่านจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับดาวโจนส์พูดมากไปก็เท่านั้นถ้าไม่มาก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ลองพิจารณาดูก่อนที่จะตามเนาะ โอเคครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ ถ้าใครได้สามรัฐก็หยุดเนาะไม่ต้องเล่นดาวก็ได้นะครับหรือใครวันนี้เอาง่ายวันเนี้ยหุ้นวันนี้ที่วางครับมีหลุดหุ้นอยู่หุ้นเดียว หมายถึงหุ้นนะไม่ใช่ลอตโต้นะถึงลอตโต้อีก ฮานอยก็ฮานอยเด่นสองตัวก็ยังมาหนึ่งตัวที่ไม่หลุดเลยคือสิงคโปร์ครับนอกนั้นไปดูได้เลยตั้งแต่เช้าวันนี้ หุ้นมีหลุดสิงคโปร์หุ้นเดียว <laughs> ดีไหม work ไหม ฟุกอะมโนอะแหมชอบมโนด้วยโอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ